เอาต่อจากนี้ไปก็ นั่งใน อิริยาบถ ที่เรานิ่งได้ อิริยาบถที่เราตรงได้ อิริยาบถที่ เราไม่ต้องกังวล กับร่างกายไม่ให้จิตใจ ไปสะดุดไป เกาะอยู่ที่กาย ให้รับรู้ว่ากายก็สักแต่ว่ากาย นี่ทางในการพัฒนาจิตใจ เครื่อง ดับกิเลส ก็คือปัญญา ปัญญา มันจะเกิดขึ้น ได้ในเมื่อจิตใจมีฐาน ที่มั่นคง ฐานที่มั่นคงมีชื่อว่าสมาธิ สมาธิ เกิดจากการ ทำสติ ให้ต่อเนื่อง สติ ต้องมี อารมณ์ คือต้องมีสิ่งกำหนดที่ชัดเจน และในการภาวนาเราก็เลือก ที่ทำงาน เรียกว่ากรรมฐาน อารมณ์กรรมฐาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ โดยการใช้ลมหายใจ เป็นอารมณ์กรรมฐาน หลังจากพระองค์ตรัสรู้แล้ว พระองค์มีเวลาปลีกวิเวก พักผ่อน พระองค์ก็ได้อยู่กับลมหายใจ พระอริยเจ้า ทั้งนักบวชทั้ง ผู้ครองเรือนทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนับไม่ถ้วน ใน 2,600 ปีที่ผ่านมา ได้ ละกิเลส ได้เข้าถึง ความ สุข อย่างยิ่ง โดยการเจริญสติกับลมหายใจ ท่านนักภาวนา ต้องมีศรัทธาต้องมีความเชื่อมั่น ในการกระทำ การจะกำหนดลมหายใจไม่ใช่รู้จักเทคนิคอย่างเดียว แต่ต้องปลูกฝังศรัทธาความเชื่อมั่นว่าการกำหนดลมหายใจ เป็นการกระทำที่มีผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ เป็นการตามรอย พระอริยเจ้าทั้งหลาย อย่างไรก็ตามการอยู่กับลมหายใจไม่ใช่ สิ่งที่จะทำได้ง่ายๆ ในเบื้องต้น เราต้อง เจริญสติกับลมหายใจแบบผ่อนคลายแบบสบายๆก่อนในระดับธรรมดา จึงคอยน้อมจิตไปกำหนดลมหายใจที่ ปลายจมูกเป็นต้น ถ้ากำหนดลมหายใจที่ปลายจมูก จิตใจเราจะละเอียด จะประณีต แต่การทำงาน ประณีตในขณะที่จิตใจ ยังอยู่ในสภาพ หยาบหรือสภาพที่ยัง อย่างน้อยก็ขาดความสุขุมความละเอียด มันก็จะไม่ได้ผลเท่าที่ควรเราจะท้อแท้ ฉะนั้นในเบื้องต้นของการภาวนาแล้วก็ทบทวน ว่าในขณะนี้จิตใจของเราอยู่ในสภาพเช่นไร จิตใจเราก็เดือดร้อนไหมมีความ พร้อมไหม หรือจิตยังฟุ้งซ่านอยู่ หรือง่วงอยู่ ถ้าจิตยังฟุ้งซ่านมากหรือยังง่วง จิตยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะได้รับประโยชน์จากการกำหนดลมหายใจที่ปลายจมูก นอกจากว่าเราเป็นผู้ที่ภาวนามานานแล้ว ประสบการณ์มากแล้ว แต่ถ้าเรายังไม่ถึงขั้นนั้น เบื้องต้นจึง แนะนำ ให้แบ่งกายออกเป็น สี่ส่วน ส่วนแรกคือศีรษะกับคอ ส่วนที่สองไหล่กับแขนมือนิ้วมือ ส่วนที่สามลำตัวส่วนที่สี่ กายตั้งแต่ตะโพกลงไปถึงปลายเท้า แต่ในขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออก มันต้องมีอาการเกิดพร้อมอยู่ในกาย อาการนั้นจะในบางจุดจะจับได้ง่ายเช่นที่ลำตัวจะมีการ ยุบการพองที่ชัดเจน แต่แม้แต่ใน ศีรษะในใบหน้าในแขนในมือ หายใจเข้าก็จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งหายใจออกก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่ง นั้นเราหายใจเข้า พยายามรู้สึก ในศีรษะในใบหน้าในคอหายใจเข้า หายใจออก ความรู้สึก อะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นอยู่ใน ปัจจุบัน ไม่ต้องจินตนาการไม่ต้องนึกภาพอะไรทั้งสิ้น แต่ว่ารับรู้ต่อความจริงที่มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่เคยได้สังเกต หายใจเข้าหายใจออกศีรษะ ใบหน้าคอ มีความรู้สึกอะไรบ้าง แล้วก็รับรู้รับทราบด้วยสติ ต่อไปเรารับรู้ต่อความรู้สึกในไหล่ในแขนมือนิ้วมือ พร้อมกับลมหายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้าเป็นอย่างไรหายใจออกเป็นอย่างไรเรารับรู้รับทราบ ต่อไป รับรู้ต่อความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในลำตัว หน้าอกท้องหลังตั้งแต่ ต้นคอตลอดถึง กระดูกก้นกบ หายใจเข้าหายใจออก แล้วก็กำหนดอย่าง สบายๆก็คือไม่ประมาทแต่ ไม่เพ่งไม่เครียด เป็นการกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกแบบสบายๆเป็นการ เตรียมสติในเบื้องต้นก่อนที่จะทำงานอย่างละเอียดที่ปลายจมูก แล้วกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกพร้อมกับความรู้สึก ในกายตั้งแต่ตะโพกลงไป รู้สึกในขา ต้นขา หัวเข่า น่องข้อเท้าเท้านิ้วเท้า เรากำหนดความรู้สึกในกาย ตั้งแต่ ปลายผมตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้า ไม่เลือก จุดใดจุดหนึ่งส่วนใดส่วนหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกความรู้เกิดขึ้นตรงไหนก็รู้อยู่ตรงนั้น สักแต่ว่ารู้ไม่ยินดีไม่ยินร้ายนี่ก็คือ ลักษณะของสติ ความรู้สึกว่าชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจ ไม่เข้ามายุ่ง แม้จะมีเสียงข้างนอก กระทบหูแล้วก็รับรู้ คือเสียง วางใจไม่รำคาญกับมันไม่สนใจมัน สักแต่ว่ารับรู้รับทราบว่ามีการกระทบ นี่ต่อไปนี้ ถ้าจิตใจเรายังดื้ออยู่ยัง รู้สึกยังฟุ้งซ่านพอสมควร เราก็ ทำอีกรอบหนึ่งก็ได้ทำสติ หนึ่งอยู่ที่ศีรษะกับคอ สอง ไหล่แขนมือนิ้วมือสามลำตัวสี่ กายท่อนล่างตั้งแต่ตะโพกลงถึงเท้า ห้ากายทั้งหมดตั้งแต่ ปลายผมไหลถึงเท้า มันก็เป็นการวอร์มอัพเป็นการ เตรียม จิตให้จิตใจมีงานทำไม่อึดอัด แต่ถ้าเรารู้สึกพร้อมแล้ว ก็น้อมจิตมา ตั้งสติ อยู่ที่ปลายจมูกหรือว่าจุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งการสัมผัสของลมหายใจชัดที่สุดสบายที่สุด แล้วเราไม่ไปไหนแล้วตั้งอยู่ตรงนั้น ในการกำหนด สติ มันต้องใช้ปัญญาคอยสอดส่องดูแล อย่าให้มันเป็นการเพ่ง ถ้าการเป็นการเพ่งเดี๋ยวก็จะปวดหัวบ้าง แน่นหน้าอกบ้าง หายใจติดขัด ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเราตั้งใจมากเกินไปเพ่งมากเกินไป นั้นต้องพยายามมีสติ ตลอดลมหายใจเข้าตลอดลมหายใจออก เหมือนการเดินทาง ไกลท่านให้เราเดินทีละก้าวทีละก้าวอย่าไปคิดว่าโอ้อีกไกลกี่กิโลอีกกี่ร้อยกิโลจึงจะถึง ไม่ท้อแท้ก็เบื่อหน่าย การนั่งสมาธิก็เหมือนกันไม่ต้อง คำนึงถึงว่าเรานั่งกี่นาทีแล้วอีกกี่นาที ถือว่าเรานั่งหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออกให้มันดีที่สุดที่เราทำได้ แล้วก็ตั้งต้นใหม่ ก้าวใหม่ลมหายใจ เข้าลมหายใจออกใหม่ มันใหม่ทุกครั้ง แต่รู้สึก ว่าใหม่ทุกครั้ง สร้างสัญญาว่าเป็นของใหม่ทุกครั้ง เราจะอยู่ในปัจจุบัน และจิตใจจะไม่ หนักจะไม่รู้สึกว่าการภาวนาเป็นภาระ หรือว่าเป็นสิ่งยาก เพราะเราไม่เอาอะไรมากเราเอาหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก มันจะมีความคิดต่างๆพยายามครอบงำจิตตามความเคยชิน เราไม่ต้องไปสู้กับมันแต่เราก็ไม่สนุกกับมันไม่ส่งเสริมมัน ไม่ยินดี กับความคิดต่างๆ กลับมาอยู่กับลมหายใจ การสัมผัสของลมหายใจนี่มันสบาย มันเย็น ไม่มีอะไรต้องทำไม่มีที่ไหนต้องไป เนี่ยเราจะเข้าใจความหมายของคำว่าสันโดษ ในเมื่อเรามีสติกับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ได้